While me do my two step.
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการดูเครื่องรายเดือนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นในรุ่นของ Oppo บ้างนะครับสำหรับ Oppo รุ่นใหม่ๆนะครับ เราก็ทำสามารถดูการ ล็อกรายเดือนของเครื่องนั้นๆได้ง่าย ๆแล้วนะครับ โดยการไปที่ตั้งค่านะครับ เราก็ไปที่ About Phone เลือกไปที่เวอร์ชันครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นโอกาสตรงนี้นะครับกาดอ่ามันจะมี Oppo Guard นั่นแหละอ่าโอเคพอเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะพบว่าอ่ามี Carrier นะครับก็คือตัวนี้เป็นล็อกเครือข่าย True นะครับ Contract Plan ก็คือเป็นประเภทจ่ายรายเดือนนะครับ แล้วก็ Activated ก็คือเป็นการ activate ครั้งแรกเนี่ยเดือนอะไรนะครับ ปีอะไรวันที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ถ้าขึ้นเป็นซิมล็อกด้วยก็แสดงว่าใช้ได้แค่ค่ายนี้ค่ายเดียวนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องมือสองหรือการดูเครื่องรายเดือน Oppo ตัวใหม่ๆนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็น Oppo A ห้าสิบสาม นั่นเองครับ